สบายดีทุกคน ก่อนอื่นหมดก็ต้องขอบอกขอบใจหมดทุกคนเนาะที่ว่าเข้ามาให้กำลังใจ แล้วก็มาติดตามรับชมมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันบ่ว่าอยู่ประเทศใดในโลกนี้ก็เข้ามาหาหั้นนะมาแลกเปลี่ยนกันก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกว่าโลกของเฮาหั้นแคบลงเนาะ คลิปนี้นี่เฮ็ดขึ้นมาก็อยากมาแนะนําตัวเองเนาะคือหลายคนก็สิฮู้ว่าช่องสาวลาวในฟินแลนด์แต่ยังบ่ฮู้ชื่อข้อยหั้นชื่ออรุณีเนาะชื่อลิ้นก็ชื่อแล่สามารถเอิ้นแล่ได้เด้อเนาะชื่อหั้นชื่อแล่ซื่อๆแต่ว่าคนก็บ่ได้แล่บ่ได้ดำปานใดหั้นเนาะก็ฮักพองามนิดนึงเนาะ <laughs> ยองตัวเองนิดนึงก่อนซะเนาะ แล้วก็เรื่องอายุนี่บ่บอกก็ได้เนาะประมาณอยู่3ครึ่งหั้นน่ะ ส่วนบ้านเกิดเมืองนอนนี่จะเป็นคนเมืองหลวงพระบางเนาะ อยู่เป็นเมืองน้อยๆอยู่ในแขวงหลวงพระบางหั้นแหละก็อยู่ทางภาคเหนือของลาวหั้นนะก็ เป็นเมืองที่ว่าได้รับความนิยมหลายเพราะว่าเป็นเมืองมรดกโลกหั้นนะหลายคนก็จะรู้จักดีเนาะสำหรับเมืองหลวงพระบางหั้นนะ ข้อยหั้นย้ายมาอยู่ฟินแลนด์หั้นได้แนวใดข้อยหั้นได้สร้างครอบครัวกับ แฟนของข้อยเนาะก็คือสามีในปัจจุบันนี้นี่แหละที่ว่า ลาวหั้นก็เป็นคนบังกลาเทศแต่ว่าหน้าลาวจะคล้ายคือกับคนลาวคนไทยคนกัมพูเชียไปเมี่ยงแหละก็ถือว่าลาวหั้นมาอยู่พี้ลาวหั้นมาเรียนเนาะมาเรียนอยู่ฟินแลนด์เรียนจบแล้วก็เฮ็ดเวียกถือว่าลาวหั้นอยู่ฟินแลนด์นี่มาได้ประมาณ10ปลายปีแล้วหั้นนะ ก็ไปเจอกันเนาะพบฮักกันอยู่ลาวเราไปเฮ็ดเวียกโครงการอยู่พุ่นเจอกันแล้วก็ ฮักแพงกันเนาะแชตหากันติดต่อหากันแล้วบัดนั้นแล้วก็ตกลงปลงใจแต่งงานกันแต่งงานกันแล้วค่อยก็ย้ายมาอยู่พี้เลยเนาะเดี๋ยวนี้นี่ก็ มีลูกนำกันเนาะ ลูกผู้ชาย1คนหาสิได้2ปีสิว่าเป็นลิงเลยก็ได้ดื้อแท้ดื้อว่าเนาะกำลังดื้อบ่อยู่บ่เซาพ่อแม่นี่ก็แม่นผมฟูโลดถ้าแม่นลูกอยู่เรือนหั้นน่ะก็ เลยว่าลงคลิปก็บ่ปกติย้อนหั้นน่ะไปหาหมู่หาคู่ก็ย้อนขาดๆเขินๆจังซี่แหละเพราะว่าเฮาลิ้นโทรศัพท์หลายก็บ่ดีเนาะเพราะว่าลูกหั้นมาญาดโทรศัพท์ก็สิมาลิ้นนำหลายบ่ดีก็จับโทรศัพท์โยนถิ้มเลยหั้นน่ะก็ จำเป็นเนาะ ข้อยหั้นได้เริ่มเฮ็ดช่องสาวลาวในฟินแลนด์หั้นแม่นท้ายเดือน8เนาะเดือนสิงหาหั้นแหละแต่ว่าเริ่มเฮ็ดคลิปแท้ๆหั้นละแม่นเดือน9เนาะแบบลง10มื้อคลิปนึงแม่นหยังนั่นแหละแบบว่าพอตั้งใจเฮ็ดนิดนึงหั้นน่ะแล้วก็ ส่วนหลาย คลิปอยู่ในช่องข้อยหั้นจะเป็นเรื่อง ไลฟ์สไตล์แบบวิถีชีวิตในต่างแดนแล้วก็จะมีเรื่องการท่องเที่ยวเนาะการแชร์ประสบการณ์ในต่างแดนหั้นนะก็เพราะว่า มาอยู่ฟินแลนด์นี่ก็ถือว่ามาเริ่มจากศูนย์เลยหั้นนะทุกสิ่งทุกอย่างก็คือว่าเป็นสิ่งใหม่เนาะคือกับปึ้มหัวหนึ่งหั้นแหละก็ได้เปิดไปเบิ่งเทื่อละหน้าเนาะบ่เข้าใจตัวใดแล้วก็ได้กลับมาเปิดคืนหั้นนะแบบชีวิตมันก็คือกับการเรียนรู้แบบบ่สิ้นสุดหั้นนะเดี๋ยวนี้ก็เป็นนักเรียนเนาะก็เรียนภาษาฟินแลนด์นี่แหละได้ปีปลายแล้วก็ได้เรียนรู้ไปตลอด บางคลิปที่ว่าข้อยลงอยู่ในช่องหั้นก็จะเป็นแบบสิ่งที่ข้อยอยากรู้แล้วก็มีความสนใจข้อยก็ไปรู้ซอกข้อมูลมาเนาะซอกข้อมูลมาแล้วก็มาสังรวมแล้วก็มาเฮ็ดคลิปหั้นนะก็นั่นก็แม่นแบบเฮามักแน่เนาะแล้วก็เป็นคนบ่ค่อยจะครัวกินเก่งหั้นนะเรื่องคลิปครัวกินนี่จื่อได้หั้นมีคลิปหนึ่งเนาะที่ว่าเคยลงอยู่ใน YouTube นี่แหละก็ครัวกินบ่เก่งปานใดก็เลยว่าก็ถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่ว่าเฮ็ด YouTube เวลาไปหาหมู่หาคู่ไปเยี่ยมเห็นหมู่แต่งกินหรือว่ากินโซจังซี่เราก็จะได้ไอเดียในการเอามาเฮ็ดของกินเฮากินเนาะก็ถือว่าได้เมนูใหม่ตลอดเลย ข้อยหั้นเฮ็ด YouTube ก่อนจะมาเปิดสร้างรายได้ได้นี่โดยรวมแล้วก็ประมาณอยู่9 เดือนเนาะก็ได้อาทิตย์ก่อนวันพฤหัสวันที่3เดือน6หั้นแหละก็ได้จำนวนผู้ติดตามหั้น 1,000 ซับเนาะแล้วก็จะมีชั่วโมงหั้นก็ได้ 4,000 เลยในมื้อเดียวกันหั้นเลยเนาะพร้อมกันพร้อมแต่การได้รอท่าบ่ได้เปิดสร้างพร้อมเพราะว่าย้านซับกับชั่วโมงมันบ่นิ่งเทื่อหั้นน่ะมันขึ้นๆลงๆตลอดก็ต้องได้รอท่าเนาะช่วงรอท่าข้อยหั้นก็ไปกดเบิ่งคลิปวิดีโอของข้อยหั้นแหละว่ามีคลิปได้ติดลิขสิทธิ์ก็มีแท้ๆเนาะโดนเต็มๆเลยจากแอป KineMaster หั้นน่ะเพลงหั้นน่ะติดลิขสิทธิ์ก็ได้มาแก้แล้วแล้วก็จึงค่อยได้เฮ็ดขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวขออนุญาตแชร์เรื่องการเปิดสร้างรายได้หน่อยหนึ่งเนาะคือหลังจากข้อยท่าได้3มื้อซี้นะแล้วมันนิ่งหมดแล้วแล้วค่อยก็เข้าไปเข้าร่วมเป็น partner ของ YouTube เนาะเข้าไปแล้วก็จะมีขั้นตอนที่1แล้วก็ขั้นตอนที่2ก็ไปตอบตามที่เขาเจ้าถามหั้นแหละก็ไปตอบหั้นก่อนนอนเนาะก็เฮ็ดแล้วก็ในวันที่7หั้นแหละก็เดือน6นี่ก็แม่นถึกมื้อวันจันทร์นี้นี่เลยบัดนั้นตื่นเช้ามา6โมงเช้าวันที่8นี่ก็มาเบิ่งก็เห็นว่าขั้นตอนที่2หั้นผ่านแล้วถือว่าใช้เวลาหั้นบ่ฮอด6ชั่วโมงซ้ำหั้นน่ะก็ไหวอยู่แล้วก็มื้อเดียวกันหั้นเลยตอนค่ำเนาะ8โมงแลงอยู่พีนี่เนาะก็ถ้าสิเว้าอยู่พุ่นก็แม่นอยู่ไทยก็สิมาประมาณ2ทุ่มบ่ตัวนี้นี่ก็ได้รับอีเมลเข้ามาแจ้งว่าได้เฮาสมัครหั้นผ่านหมดเลยทุกขั้นตอนก็ถือว่าได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างรายได้ใน YouTube เพราะนั้นก็มานับเบิ่งเวลาแล้วก็ถือว่าใช้เวลาน้อยกว่า15 ชั่วโมงเนาะสำหรับขั้นตอนที่3เพราะว่าหลายคนก็ใช้เวลา2-3มื้อ3 ຫຼືວ່າ 1 ອາທິດ ເປັນເດືອນກໍມີ ກໍແລ້ວແຕ່ ກໍຖືວ່າໂຊກດີໄປທີ່ວ່າເຮົາຫັ້ນຜ່ານໄວຫັ້ນນະ ກໍຖືວ່າເປັນດີໃຈຫັ້ນແຫຼະ ดีใจแท้ดีใจว่าเนาะ ດຽວນີ້ນີ້ກໍຍັງບໍ່ໄດ້ມີເວລາໄປໂລະເປີດທຸກວິດີໂອ เปิดสร้างรายได้ເທື່ອ ກໍມີເวลาก็สิได้เฮ็ดหยัง สิได้ไปกรอกภาษีอีกตื่มหั้นนะ ก็สิได้ค่อยเฮ็ดไปนี่แหละ หลังจากนั้นก็สิได้โละไปเยี่ยมยามถามข่าวหมู่คู่หั้นแหละ บ่ให้ตกบ่ให้หล่นดอก ไปหาหมดทุกคนแน่นอน แนวใดข้อยก็ขอบใจหมดทุกคนเด้อ ที่ว่าเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการเปิดสร้างรายได้ในครั้งนี้เนาะ ทั้งเพื่อนใหม่แล้วก็เพื่อนเก่าเลยหั้นนะ แล้วก็ขอบใจจากใจจริงเนาะ ทุกๆคนเลย ของเพื่อนสาวยูทูปเนาะ ที่ว่าคอมเมนต์กันไป แลกเปลี่ยนกันไป แลกเปลี่ยนกันมา ก็กลายเป็นหมู่กันอยู่ในเฟซบุ๊ก อยู่ในไลน์หั้นนะ ก็จากที่ว่าปรึกษากันเรื่องยูทูป ก็มาลมกันเรื่องส่วนตัวเลยหั้นนะ สำหรับเพื่อนที่ว่ายังบ่ทันผ่านกฎ ก็ให้สืบต่อเฮ็ดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ผ่านเองหั้นนะ ถ้าเมื่อยก็พักยกก่อนเนาะ บ่เป็นหยังแล้วจึงค่อยไปต่อ สำหรับเพื่อนที่ว่าผ่านกฎสร้างรายได้แล้วก็คือเก่า ฮักแพงกันเนาะ บ่แท้บ่ว่าก็บ่ได้กดข้ามให้กันหั้นนะ อยากเป็นกำลังใจให้กันและกัน ก็มีแต่ว่าเข้าใจตามนั้นเนาะ สุดท้ายนี้ละแม่นขอฝากช่องสาวลาวในฟินแลนด์ สาวแหล้หลวงพระบางไว้นำทุกคนเด้อ ฝากช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แด่ ยิ่งเป็นการดี ขอบใจทุกการติดตามรับชมเนาะ แล้วก็เดี๋ยวรอถ้าเบิ่งว่าคลิปต่อไปสิเฮ็ดหยังอีกเนาะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป